เฮ้ยโยก็ขอสวัสดีกันนะครับวันนี้พบกับผมนะฮะ แล้วก็มีแขกรับ รับรับรับเชิญรับเชิญพิเศษเออแหลกแหลก คือ เงียบเลย ทำมาเถอะ
เงียบหมดเลย
วันนี้เราจะมารีวิว plugin อะไรกันครับ
เอ็ม จี Flying
อะไรล่ะพี่
ได้ผมพิมพ์ให้เลย
Car นั่นแหละยนต์บินบินได้
เอ็ม จี เนี่ย เอ็ม จี เนี่ยเนี่ยเนี่ย
จะลง
เอ็มซี
เอ็มจี
ตายยิ่งคลานะ
ว่า
Flying Car นะฮะ
พวกผู้บอกรายละเอียดหน่อยนะ
มานะครับก่อนอื่นก็แหลกทำไมแหลกอย่างนี้
ไม่เห็นแรกเลยเลย
เราอะแหละ
ก็อาจเป็นคนถ่ายคลิปดีกว่า
อ๋อเหรอ
บอกนะเป็นพวกเบสธรรมดา
นั่งดีๆเดี๋ยวร่วง
ก็ก่อนอื่นก็ต้อง save
โอ้ขี่ตัวนี้เหรอ
ล็อบบี้ YouTube แล้วกัน
ตีแม่ง
โอเค นี่คือล็อบบี้นะครับ โอเค โอ้ยจู่ๆก็แหลก เสร็จ
แต่จู่ๆทำไมมีเบสเข้ามา
อ๋อ
ติ้วติ้ว
เอ้ยตกลงจะสามารถขี่สัตว์ยังไงอะ
โอเค มันไม่ได้คีย์
มาเริ่มเลย
มันเป็นมินิเกม อันนี้เป็นล็อบบี้อะ
เกมแบบไหนอะ
ดูดิ
มันให้ขี่อะไรอะ
เมนเอ้ยไม่ใช่ ก็รู้อยู่ว่า ว่าขานี่แปลว่าอะไร
ฐาน อะไร
ร้อยสองบาท
เฮ้ยปวดโอพีนะ
ต่อไปก็
ปวดโอพีนะ
พอซะแล้วตอนนี้
get
หนึ่งปวดโอพีนะ
player
เมื่อก่อนเหลือเดี๋ยวนี้ไม่พอซะแล้ว
YouTube
ปวดโอพีนะ เฮ้ย
YouTube เอาเอาซะ
ออมสินมันจะปวดโอพี
อะไรยังไม่ได้
ไปเล่นน้ำไป
max player
โอ้
เล่นน้ำดีกว่าเว้ย
นะต่อมาก็เป็น max player ที่สามารถเข้าได้กี่คนนะครับก็ เป็นสามแล้วกันนะครับโอเค
ฮะ
โอ้ย ต่อมาก็ อ๋อเสร็จล็อบบี้เบล ค้างเลยฮะ
ลงมาทำตกลงมาทำอะไรกันได้ได้
เออโหลด plugin ยังยังไม่ทันได้สอนใช้ plugin เลย
ตกลง ทำอะไรได้มึง
เลยนะฮะ
ไหนทำให้ดูหน่อยดิ
ไหนเร็ว
และนี่ก็เออเออครับ อันนี้ก็เป็น
โอเค
ทำให้ดูหน่อย
อ๋อแล้วเมื่อกี้ทะลุทะลุได้ไง โอเค
YouTube
โอเค โอเค
หา
อ้ามีม้า
โอเคสุดสุดสุด
ทำไมมีม้าทำไมมีม้า อ้าวอ้าว อ้าว อ้า
อันนี้คือ
เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะเราจะเสกเล่นทำไมเนี่ย
ค้นหาตัวมาค้นหาไม้อยู่
แค่นะ ต่อมาก็
เนี่ยม้าตกเต็มเลยเนี่ยตรงเนี้ย
เป็นเป็นเขา
อี อยากตายนะใช่ไหม อี โดนแน่ฮะ
ไหนก็กินไม่เห็นมีเลยเลยอ่ะ
ไหนรถรถบินได้นะ
ครับอันนี้เป็น เฮ้ย
เร็วอยากบินแล้ว อืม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 
เรื่องเราไม่อยากกินนะ
โอ้โจ
ต่อมาก็
ต่อมาผมก็ต้องขี่ม้าเล่น
โอเคนะครับ
นี่นะผมได้ม้ามาแล้ว
มา มาขี่แข่งกับเราเปล่า แป๊บนึง
อันนี้คืออ้อลืม spawn แล้วเรามา save ทันที
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืมอ่ากินไปให้หมดเลยมาน้อยเฮ้ย
อะไร
ได้มาน้อย อยากเล่นอย่างนี้กับเป้เหรอได้
ตีจะ spawn
มาน้อย ไปเชื่อฟังมัน ให้อยู่ตรงนี้ไปแกจะปลอดภัย
อะไร อยากเคยเห็นม้าบินได้เปล่า
ครับ แล้วมันมีสามคนแค่นี้นะครับ โอเคแล้วก็ save หน่อย
มาน้อยมานี่
เคยเห็นม้าบินได้เปล่า
นั่นอะไร
นี่ม้าบินได้บินเท่กว่านายอีก <laughs> ม้าตาย
บอสเป็นก่อน ว้า
อ่านี่
เอ้ยตีมาแล้วทำไม
พอ มั้ง พอแล้วแป๊บนึงครับ
ดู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  บาบาบา ปิ้ว
ครับ ก็ไปครับ
เอ้า มันทำได้ด้วยเหรอ
โอเค
อ่า ไม่ได้ทำไมทำได้เทพปะ
โอเค
เอ
มาจอยเลยจอยเลย มาจอยจอย
สี่เมตร ไดมอนด์ แล้วมันเป็นไงวะ
นี่
นี่มันคืออะไรช็อป
ก็ไม่ ครับ ช็อป
สิบสี่สิบเอ็ดสิบ เก้า
ห้าสี่สามสองหนึ่ง
สี่สาม สองหนึ่งเริ่มเลย
อ่าครับ
โอ้ย
อ๋อ
นี่
นี่โอ้โหบินโอ้โหให้ทำแหละ
โคตรผิดเลยฮะ ยังไม่ผิดเลยอ่ะ
ก็กด น่าจะกด spacebar เพื่อบิน เกมมันยังไม่เริ่ม
ทำไมสนามมันอ๋อให้ตีกันเหรอ
เออ กด spacebar เพื่อบิน กด shift เพื่อลงอ่ะ
แต่ก็
เราไม่เห็นบินได้เลย
ก็ว่านะอ๋อนี่ได้ละได้ละ กดเบรกล็อกไม่ใช่เหรอ
เออ
อ๋อกดที่ขวาเพื่อบินเว้ย
โอ้ผมนี่แหละฮะ
เราใช้เบนล็อก
บิด
แป๊บนึงดิรีบบอลเหรอเนี่ย
แล้วกูตายยังไงวะ
ปาเลยฮะ ไม่รู้
ปิ้วบินแป๊บ อู้บินอู้แล้วไหนธนูอะไรคือธนูอะ
ทำไมวะเราว้าไปหานายไม่ได้อะ
โอเคออก
เย่แพ้หมดแล้วเย่ชนะเย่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  เย่เย่เย่
เดี๋ยวใหม่ทีแก้มือแก้มือ
โอเคนะครับ
เอาใหม่อีกทีเอาใหม่อีกทีเพิ่งรู้วิธีการเล่น
โอเคนะครับ
เย่เราชนะ
เราแหลกฮะเอาเทจะแพ็คออกดีกว่า
อ่า
นายถ่ายเทสแพ็คเพเดอยู่ใช่ไหม
เปล่าเทจะแพ็ค
เร็วเร็วเร็ว
อะไรฟิวฟู
เอาต่อเอาต่อสนุกสนุก
เฮ้ยเราออกไม่ได้อ่ะ
อ่า
สนุกสนุก
ก็เข้าไปแล้วนะ
สามสิบยี่สิบเก้ายี่สิบแปดยี่สิบเจ็ดยี่สิบหกยี่สิบห้า
โอเคนะฮะ
เฮ้ย เฮ้ยเราถ้าเราออกไม่ได้อ่ะ
สี่
อ้าวไอ้สัตว์
สามสองไม่รู้เล่นกันแล้วหนึ่ง อย่ามาใกล้เราอย่าวุดวุด
ว่า
บินโอ้มันอู้อู้มัน
ทำไมเรายังยิ้มไม่ได้เลย
อู้มัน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  เออมาออมสิน
อาโบนะ
เจอโจ๊ะนี่มันคืออะไร
โอเคนะฮะงั้นก็ ผมว่ามันเกิดอาการแหละดังนั้นผมขอออกนะ ใช่
ใครชนะ
ออกไงอ่ะ ออกไง พิมพ์ไม่ดูหน่อยออกไง
โอเคจบยัง
โอเค
เอฟ ซี รีเวิร์สแล้วไม่ได้อ่ะ ออกให้เราหน่อยดิ
อันนี้ก็ เป็นเซิร์ฟโนไอพีอะไรอย่างเงี้ยเข้าไม่ได้หรอก
มาปิดคลิปเนี่ยปิดคลิปมาปิดคลิปมา
เอฟซีรีเวิร์สไม่ได้อ่ะ
ไปคลิปแล้ว ไงต่อ mod นี้เอ้ยอะไรวะ อะไร plugin นี้ก็หาโลกันง่ายๆ ที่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 
มันจะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ช่วยกด
อ่าที่แหละ โอเคครับ
subscribe นะโอ้ยแหละ
แชร์ตามมาเลยครับกดไลค์
โอเค
แล้วก็อย่าลืมกด
ด้วย subscribe
ถ้าเกิด
ไลค์
ด้วย
กด
ด้วย
ไลค์ได้เลยนะครับเดี๋ยวเราคืนนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
จุ๊บ